สวัสดีค่ะ ฝนตกหนักเลยนะคะ เมื่อกี้แล้วก็เลยเข้ามาดูทุเรียนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เหลือน้อยมากเลยนะคะ เพราะฝนตกไปแล้ว นี่คือต้นที่เรา ถ่ายวันก่อน แล้วก็ ดอกจะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ พอหลังจากนั้นนะคะ โดนฝนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็อาทิตย์นี้นะคะ ลูกมันก็เลยอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่อยากทิ้งภาระให้เราดูแลนะคะ ก็เลยต้อง ร่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ พอฝนตกนะคะ มันมีไนโตรเจนสูงนะคะ น้ำฝน แล้วทีนี้มันก็ ชะล้างลงมา ตกลงมา แล้วก็เกิดยอดอ่อนๆเยอะแยะเลยค่ะ ทุเรียนทีนี้ ก็เลยร่วงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ที่ดอกเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ด้านบนเนี่ยยังพอใช้ได้อยู่นะคะ กิ่งด้านบนนะคะ แต่ก็แขนงก็มาด้วยค่ะ เราแต่งดอกไปนะคะ เอาดอกออกไปเยอะเลยค่ะ เพราะเห็นว่าดอกมันเยอะ พอแต่งเสร็จฝนตกร่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเดินดูกันนะคะ โดยเฉพาะดอกที่เป็นหางแย้นี่นะคะ ยังอีกเยอะตรงนี้นะคะ มันมี รุ่นที่เป็นลูกไปแล้ว แล้วก็ เป็นหางแย้นี่เยอะมากเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะเยอะ รุ่นนี้ดูแลยากค่ะ ยิ่งถ้าฝนตกอีกหลายวันนะคะ ส่วนด้านบนโน้นจะมีทั้งเป็นลูกแล้วก็เป็นหางแย้เหมือนกันค่ะ ลูกกลมๆนะคะ รุ่นแรกนี้จะเท่าลูกมะนาวเลยนะคะ ทีนี้กิ่ง ล่างๆนะ ที่เราคาดหวังว่าจะติดนี้ก็ไม่ติดนะคะ ไปติดด้านบนซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ดอกสวยๆนี่จะร่วงหมดเลยค่ะ มันปีนี้ฝนมันเยอะจริงๆเลยนะคะ ฝนเยอะมากแล้วก็ตกนี่ค่ะ3 วัน 3 วันที่แล้ว ตก2 วันติดกัน แล้วก็เมื่อวานปลุกปลอยๆนะคะ แล้วพอมาวันนี้ วันนี้ตกหนักมากเลยค่ะ พอตกหนักมาก ทีนี้ทุเรียนของเรา ดอกก็จะร่วง แล้วก็ ไอ้ที่เป็นหางแย้นี่ก็ร่วงนะคะ แต่ก็ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะคะ เพราะว่า เมื่อวานนะคะ เขามาฉีดยาไว้แล้วค่ะ รอบหนึ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ คาดหวังว่าน่าจะได้ผลกับรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่แขนงเยอะเกินไปค่ะ เราก็เลย ค่อนข้างจะหนักใจนิดนึง แต่ว่าเมื่อวานก็มาฉีดยาเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าคิดว่ายังไงฝนก็ต้องตกนะคะ รุ่นหลังๆนี้น่าจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่า ดูเหมือนกับว่า จะเป็นดอกนะคะ ที่มองเห็นอย่างเงี้ยแต่ไม่แน่ใจนะคะ ที่มองเห็นเป็นตุ่มๆตรงนี้แต่ว่าฝนมันตกก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นดอกอีกหรือเปล่าค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะเป็น ที่ว่าคาดว่าน่าจะเหลือให้เรา ดูแลบ้างนะคะ ถ้าตกอีก ตกแรงๆอ่ะไม่เป็นไรถ้าตกปลอยๆมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ นี่ค่ะรุ่นนี้นะคะ ยังมีความหวังว่า จะได้ดูแลนะคะ นี่ค่ะ